ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ สวัสดียามเช้าเนาะ นะครับเมื่อคืนก็ฝนตกนะตลอดทั้งคืนเลย แต่ว่าเช้านี้ก็เหมือนจะหยุดให้นิดหน่อยนะ ด้านบนก็ยังคงมืดอยู่ทุกท่าน ซึ่งก็ภาวนานะครับอย่าให้ตกลงมาเลยนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญ นะครับ จะไปทำการส่งมอบบ้านเนาะที่ บ้านอีกุดนะฮะ บ้านหลังของน้องๆที่เรา เข้าช่วยเหลือนะครับผม ตรงนี้พี่แดก็เตรียมเมนูเด็ดนะฮะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลานะครับผม อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเหมือนเดิมครับปวดกระดูกกระเดี่ยว
ปวดกระดูกเนาะ พี่แดบอกว่าปวดกระดูกกระเดี่ยวนะครับสิ อาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นแม่ครัวนะฮะ ทำเมนูอะไรเอ่ย
ผัดผักบุ้งหมูสับ เอาเมนูง่ายๆไปก่อน
ผัดผักบุ้งใส่หมูสับนะน้อยบอก เปล่า เดี๋ยวน้องปอนก็ไม่แน่ใจว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับจีหลังจากไปหาหมอมาเมื่อคืน นะครับ
หมดแล้ว
นี่ทำอะไรเอ่ย
ตำโขลกพริกกับกระเทียมก่อน
อ๋อจะตำพริกกับกระเทียม
ก็ ล้างพริกก่อน แป๊บเดียว
ปึ๊บนี่ ติดไม้หน่อย ไม่ได้เปิดเครื่องฟอกอากาศ
อ๋อลืมเปิด รีบออกมาเมื่อกี้
นี่นะครับ FC
ล้างกระเทียมก่อน
เมนูง่ายๆนะเติมพลังก่อนรองท้องนะเพราะว่าวันนี้ก็เราต้อง อาจจะมีเนาะ
ไปแต่เช้า
อาจจะมีอาหารอยู่ที่นู่นนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
เดี๋ยวโขลกกระเทียมนะ
ใช่ เขาเลยกะว่าเติมพลังไว้ก่อนเผื่อว่าวิ่งอัพคลิปวิ่งอะไรด้วยเนาะ
ใช่
นานได้กินอาจจะ ทำให้หิวได้นะครับ
แยกย่อยด้วย
เปิดแก๊สเลยไหมเดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวโขลก ข้างล่างดีกว่าไหม ล่างก่อนนะ
เดี๋ยวให้น้องไอ้ตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับ นี่เปิดแก๊สขึ้นไปแล้ว
น้ำมัน
รอกระทะร้อนเติมน้ำมัน เดี๋ยวลดกล้องลงนิดหน่อยฟึบ นี่ ไม่เห็นหัวแม่ครัวฟึบ วัตถุดิบครบหรือเปล่า
ครบครบครบ
ผัด น่าจะครบอยู่เนาะ
เมื่อวานไปซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวจะผัดพริกหรือเปล่าหรือว่าทอดพริกเขาเรียก
ผัดเจียว
เจียวเนาะเจียวพริกกับกระเทียมก่อน เตรียมฮัตชิวกันได้เลยนะพี่
อืม
พี่แดระวังฮัตชิวนะ
<laughs>
เฮ็ดบาปคนป่วยอีกแล้วเดี๋ยวพริก <laughs> เริ่มมาแล้วสิกลิ่นเริ่มมาแล้ว นี่ โหกระเด็นเลยกระเด็นมานี่เลย
เอาเหรอ ไปดูนู่นเลย
ใช่
ผัดพริกให้หอมๆเลย
ตอนนี้หอมแล้วนะ
หอมหอมแล้วเหรอ
ใช่ใส่วัตถุดิบได้แล้วหมูใส่หมูเหรอ
หมู
เอาหมูลงไปเลย
ขออนุญาตใช้มือนะ
ล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างมาเรียบร้อย
โอเค ล้างแล้วใส่ไปเลย
อืม
ผมไปช่วยแม่ครัวผัดดีกว่า
จะผัดเหรอ
ปลา นี่ไงไว้ก็อาบน้ำแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่พร้อม หมูก็จะแรงเกิน
ผักบุ้งเลยไหมหรือรอหมูสุกก่อน แก๊สดับแล้วเหรอ
อ้าวแก๊สดับแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวหน่อย กระเป๋าหน่อยนะ อะไร กระเป๋า พี่ปอนต้มข้าวไหม
จะบอกกินข้าวต้มบ่อยหรือกินอะไร
ไม่เป็นไรมีโจ๊กอยู่ อ๋อ
กินโจ๊กกับผัดผักบุ้งก็ได้ ใส่ <coughs> วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะฮะผักบุ้งนี่ เพิ่มไฟได้นะค่อยผ่อนไว้อยู่
ได้
นี่ผัดผักบุ้งไฟแดงเพิ่มไฟหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยังปรุงไม่ครบนะ
อือฮึ
อันนี้ใส่น้ำตาล
เติมน้ำตาลนิดนึง
แล้วก็ใส่ผงนัว
ผงชูรสนิดนึง
เอาแล้วปิดก่อนนะ
เอาครกไปเติมน้ำมานิดหน่อย เทลงไป
เป็นไงปอน
แล้วก็ผัดๆนะครับให้ผักบุ้งสุก ตอนนี้ผักบุ้งก็เริ่มเหี่ยวละ
ใช่
ปึ๊บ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 
หายใจไม่ทัน
เมนูเร่งด่วนนะทำง่ายๆ โอ้จากผักบุ้งเยอะๆหดเหลือนิดเดียวเนาะ
อือฮึ แล้วก็คนเครื่องให้เข้ากันก่อน
อันนี้ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะชิมอ่ะตอนนี้เสร็จแล้ว
นี่ครับพี่มาดูใกล้ๆหน้าตา
ไม่อยาก
ปึ๊บนี
ไปพี่บอ่ล
หน้าตาน่าทานมาก
ไปแบบ ตื่นมาหลับตาหุงข้าวสวยมากเลย
เฮ้ย
เลอ
โอ้
เหมือนคำนี้เคยพูด
สูตรไหนเนี่ย
ไหนดูอาการน้องปอนหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ไข้รู้สึกว่ามันดีขึ้นปวดเนื้อปวดตัวก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไออยู่แล้วก็รู้สึกร้อนหัวแต่ว่าไม่หนักเท่าเมื่อวานแล้ว
อ๋อดีขึ้นเนาะอาการล่าสุด
ค่ะ ใช่ น่าจะดีขึ้นเพราะว่าฉีดยาโดนไปเข็มหนึ่งกินแล้ว
กินกาแฟได้ป่ะ กินได้เปล่านี่
ไม่รู้น่าจะกินแล้ว
ไอ้ยา
กินหมดแล้ว
<laughs> ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าแต่กินแล้ว
พี่เดบอกว่ากินน้ำร้อนเราก็จัดกาแฟใส่เลย
โอเค ไอ้ยา กินน้ำร้อนตามที่พี่แดแนะนำ
มันไม่ได้เหรอ ใช่แต่เราเกินคำแนะนำใช่
เติมกาแฟเข้าไปด้วยไอ้ยา โอเคครับผมหายไวๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นะพี่แดก็เตรียมเมนูอยู่ด้านนู้นนะสิ ปิ้งปลา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเติมพลังนะฮะก่อนออกเดินทางเนาะ วันนี้เรามีภารกิจส่งมอบบ้าน ให้กับน้องๆนะฮะ3พี่น้องแต่ว่าน้องๆอีก2คนอาจจะไปโรงเรียนเนาะวันนี้เดี๋ยวไปดูว่าจะได้เจอหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ